ครับวันนี้ผมออฟคันไม้คันมือนะครับ ก็คือเนี่ยสภาพหมายข้างหน้าเนี่ย เป็น คลองนะครับ แล้วก็เป็นหลอด ดูดน้ำต่อจากคลองนะครับ ก็คือ ผมจะตีตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันผมจะใช้ส่ายแก้คันนะครับสีเขียว ตีขึ้นเลยไปบนหญ้าเลยนะครับแล้วค่อยๆลากมานะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ไปแล้วตัวหนึ่ง นะครับ ช่องนี้ ก็คือ ผมว่ามันน่าจะมีอีกนะครับ แต่คือว่าถ้าเป็นตัวที่สองเนี่ยเราก็ต้องตีหลายไม้หน่อย นะครับ ไม่รู้ว่า ความคิดผมจะถูกหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันครับ ตรงไหนมีลูกปลาขึ้นนะครับ สังเกตว่ามีลูกปลาเล็กๆขึ้นนะครับ ต้องมีปลาช่อนแน่นอนครับ จากประสบการณ์นะครับ คือ ถ้าเป็นคลองเนี่ย ตรงไหนมีฝูงลูกปลา ปลาช่อนมันจะมา วนๆอยู่ครับ มันจะมา กินลูกปลานะครับ ก็คือถ้าเป็นตามตูดท่อเป็นหน้าท่อเงี้ย มันต้องมีตัวครับ ผมได้ไปแล้วหนึ่งตัว ผมว่าน่าจะมีอีก อื้อหือ โดดเลยครับ โดดด้วย มุดด้วยครับ อ้วนตับครับ ตัวนี้ ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับ อย่าลูกอย่าลูกเดี๋ยวหลุด อุ๊ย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  นี่นะครับ ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับ กับปลาช่อน กัดแล้วโดดครับตัวนี้ไซส์สวยทีเดียว ลากมาเรื่อยๆนะครับ action ดีครับ เรียกปลาได้ดี เมื่อกี้มันก็คือกัดเข้าขอบปากครับแต่มันทั้งดิ้นทั้งสะบัดนะครับก็เลย ติดมิน กลัวหลุดนะครับก็เลยจับแบบนี้ ส่ายแก้คันสีเขียวครับ สุดยอดมากครับผม เยี่ยมจริงๆ